สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุขคนเนาะ วันนี้บ่ได้พาพี่พาน้องไปล่าทางไหนหรอกครับเฮ้อพาพี่พาน้องมานั่งสานแหนะครับเนาะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ ฝนตกครับพี่น้องนี่เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นี่ครับเสียงฝนตกใส่หลังคาเนาะ วันนี้เป็นวันที่สามเมษายนครับวันที่สามเมษายนผมนั่งสานแหอยู่ แหพื้นนี่เฮ้ย สานมาตั้งแต่เริ่มก่อจอมมาครบปีพอดีครับ บ่ค่อยมีเวลาสานเนาะ <laughs> บ่รู้สิได้ว่านยามใดครับพี่น้องแหสานเองนะครับเนาะ ก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับใกล้สิแล้วแล้วล่ะว่าสิสานเจ็ดศอกเนาะตอนนี้ก็หกศอกกว่าแล้วครับอีกประมาณจัก อ่า สี่ห้าตา ก็ครบเจ็ดศอกแล้วครับพี่น้อง นั่นแหละครับ ช่วงนี้ก็ บ่แม่นว่าผมบ่ได้เฮ็ดคลิปครับเบิ่งหน้าผมนี่ไหม้เบิดแล้วผมไปบ้านไปบ้านแห ไปบ้านแหมื้อแรก บ่ได้ปลามื้อที่สอง ก็บ่หมานนะครับไปบ้านอีกซ้ำอีกมื้อหนึ่งก็บ่ได้ไปครับก็เลยได้ลงคลิปแค่นั้นล่ะ หลังจากนั้นมาก็ฝนตกครับพี่น้องบัดนี้ <laughs> ฝนตกก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปนะครับเนาะ ก็เลยมานั่ง สานแหนะครับเนาะ บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปล่า ก็เลยมานั่งสานแห สู่พี่สู่น้องเบิ่งนี่แหละ นะครับเนาะแห จอมสิบหกเสานะครับสิบหกเสา ห้าเส้นครับ ปานกะนี่ ของแท้ครับไม้บรรทัดไม้บรรทัดอลูมิเนียม <laughs> ปานแห แล้วเนาะ สานเล่นๆหัวๆว่าสิสานใส่ เอ่อฤดูฝนครับ ปีที่แล้ว สานเริ่มเมษาพอดีเนาะเริ่มสานตอนช่วงเมษา ว่าสิสานใส่หน้าฝนครับจนเมษาอีกปีนึงแล้วครับ <laughs> บ่ทันแล้วอยู่ เนื่องจากงานมันหลายนะครับเนาะงานหลายนำเดินทางดูพร้อม เฮ็ด เทิงเฮ็ดคลิปแหน่เทิงเดินทางแหน่เทิงเฮ็ดงานประจำแหน่ครับ วุ่นวายไปเบิด ก็เลยบ่แล้วจักเทื่อครับพี่น้องครับ แต่ว่าใกล้สิแล้วแล้วครับเพราะว่ามันผมถิ่มแขลงมาเลิกเติบแล้วเนาะถิ่มแขลงมาเจ็ดตาแล้วนะครับเนาะเจ็ดตา ว่าสิสานถิ่มแขจัก นี่แหละครับ อ่า สิบสองตานะครับเนาะ สิบสองตา ก็สิแล้วเพราะว่าแหพื้นนี่สิบ่ผูกเข้าเลยครับ แหสิบ่ผูกเข้าเนาะ สิใส่ลูกหนักเอาไปว่านหม่องขี้ตมเลิกหม่องปลามัน มักมุดออกแหดีๆครับ <laughs> สานไว้ ก็น่าสิแล้วอยู่ดอกครับอาทิตย์นี้คันได้สานทุกมื้อเนาะ แต่ก็สิเหลือติดลูกแล้วครับเดี๋ยว คันสานแล้วก็สิมาติดลูกให้เบิ่งอยู่ดอก แล้วก็สิไปลองหว่านเลยครับติดลูกแล้วแล้วก็สิลองเลย ว่ามันสิหมานบ่มันก็มีคาถาแหหมานนี่นะครับคาถาของผมเองนี่แหละ คาถาแหหมานของผมเอง แหพื้นนี้แหดีแหหมาน สานมาแล้วเป็นปีหัวแต่ได้สี่ศอก <laughs> คาถาแหหมานผม บอกนัวหัวม่วนกันไปแล้วเนาะ บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดคลิปหยังเนาะช่วงนี้เนาะ ฝนมันตกครับพี่น้องบ่แม่นว่าบ่มีหม้องบ่ บ่มีคลิปสิเฮ็ดดอกมันมีคลิปสิเฮ็ดอยู่แหละ ไปดักหนูแหน่ไปหว่านแหแหน่ก็ใส่เบ็ดแหน่ก็พอได้อยู่แต่ฝนมันตกผมบ่อยากลุยฝนปานใดเนาะช่วงนี้เพราะว่ามันบ่แม่นหน้าฝนนะครับ ย้านบ่สำบายเนาะเทิงงาน ถ้าเราบ่สำบายไปมันก็ ต้องรบกวนคนอื่นเฮ็ดงานแทนอีกมันลำบากนะครับเนาะ นั่นแหละก็เลยมานั่งอยู่ในห้องนอนน้อยๆ สานแหอยู่ผู้เดียวครับพี่น้อง <laughs> คันบ่มีคลิปลงหลายก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องนะครับเนาะ บ่มีคลิปลงโดนหลายก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องนั่นแหละ แต่ว่าก็บ่รู้สิเฮ็ดคลิปหยังเนาะ ว่า มื้อวานมันบ่ตกปานนี้นะครับมันตกตั้งแต่มื้อวานแล้วในฝนน่ะตกตั้งแต่วันที่สองเมษายนแล้วครับ แต่ว่ามันตกบ่หนักปานใดเนาะ แล้วก็มามื้อนี้อีกก็ตกต่อเนื่องมา เบิด คืนตั้งแต่มื้อคืนฮอดเช้าเลยครับ แต่มื้อคืนผมออกไปข้างนอกกบฮ้องหลายหลายพี่น้องแต่ว่ามัน มันไปแบบเขาเอิ้นหยังเกาะ มันแต่งชุดเฮ็ดงานเนาะมันจับบ่ได้ครับ <laughs> ว่าสิไปไต่กบอยู่ถ้ามันตกหนักๆอีกมื้อนี้นี่กบน่าสิฮ้องเต็มทุ่งแล้วครับเพราะว่าน้ำในทุ่งเริ่มโหมขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง เขาเจ้าแถวนี้เขาเจ้าเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วเนาะเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วฝนก็ตกลงมาเลยครับ ว่าสิออกไปเบิ่งไม้ดักหนูอะ ฝนตกอยู่จั่งซี้ก็บ่รู้สิไปดักจั่งใดแหล้วครับพี่น้อง <laughs> ถ้าสิไปหว่านแหก็ฝนตก แต่ว่าถามว่ามันหว่านได้มันก็หว่านได้อยู่แหละครับแต่ว่าบ่อยากไปตากฝนเนาะช่วงนี้เพราะอากาศมันเปลี่ยนเร็วเดี๋ยวบ่สบายครับ จั่งใดก็ หลายหลายทางนะครับหลายภูมิภาคกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่แดดร้อนแหน่อิหยังแหน่ก็ดูแลสุขภาพเด้อครับช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับเนาะ ใกล้สิสงกรานต์แล้ว สงกรานต์สิพากันไปเที่ยวไสก็คอมเมนต์บอกกันนะครับแต่ว่าผมนี่คือบ่ได้ไปดอกสงกรานต์คือสิบ่ได้เที่ยวนำบ้านนำเมืองเขาดอกต้องเฮ็ดงานครับพี่น้อง <laughs> ต้องเฮ็ดงาน บ่เคยได้หยุดเทศกาลนำเขาจักเทื่อครับ ปีใหม่สงกรานต์ บ่ได้หยุดนำเขาดอกบ่ได้เล่นนำเขาจักเทื่อพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่จั่งซี้แหละคันผมว่างผมก็มานั่ง เฮ็ดพวกนี้แหละครับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเตรียมอุปกรณ์ ทำมาหากินนะครับเนาะเตรียมอุปกรณ์ทำมาหากินมันได้ มันได้หลายอย่างนะครับเนาะเฮ็ดแบบนี้ ผมเฮ็ดคลิป หลายคนที่บอกผมบอกว่าผมเฮ็ดคอนเทนต์ผมบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์นะครับที่ผมไปหว่านแหคือผมหว่านอีหลี <laughs> ผมหว่านอีหลีผมหากินอีหลี คือปกติผมบ่ได้ถ่ายคลิปผมก็ไปหว่านอยู่แล้วนะครับเนาะ ผมก็ไปหว่านอยู่แล้วแหน่ะผมก็ไปหาใส่เบ็ดไปหยังอยู่แล้วครับหากินตามประสาของผมอยู่แล้วเนาะ แต่แค่เพิ่มขึ้นมาก็แค่ผมมาเฮ็ดคลิปเพิ่มแค่นั้นเองครับ เฮ็ดคลิปเพิ่มแค่นั้นเองมันก็เป็น ปกตินะครับเบิ่งเอาโลด คอนเทนต์บ่คอนเทนต์เบิ่งหน้าผมพี่น้อง <laughs> ไหม้เบิดครับแหมเบิดเลยนั่งตากแดด <laughs> ไปหว่านแหตั้งแต่ พี่น้องเชื่อว่าผมไปหว่านแหตั้งแต่เจ็ดโมงครับจนฮอดบ่ายสอง นั่งจอบบ่อน ถามว่าได้หว่านบ่ได้หว่านอยู่แต่ว่าบ่ได้ปลาจักตัว <laughs> ปลาก็บ่อนดีนะครับแต่ว่าหว่านบ่ได้ปลาจักตัว มันก็เลยบ่ได้คลิปลงนั่นแหละพี่น้อง ผมก็บ่อยากเอาลงหลายเนาะคลิปบ่มันเนาะแต่ขนาด นี่ก็ยังมีคนมาคอมเมนต์ว่า อ่า ผมเฮ็ดคอนเทนต์อยู่หวังเอายอดวิวอยู่ ผมบ่ได้ว่านะผู้ใดคอมเมนต์แบบใดก็ผมก็บ่ได้ซีเรียสปานนั้นดอก <laughs> ผมก็เป็นคนตลกเฮฮาแบบนี้แหละ ผมอาจจะตอบคอมเมนต์กวนๆแน่ก็อย่าถืออย่าซ่ากันนะครับ เพราะว่าหยัง คนเบิ่ง คนเบิ่ง คนเบิ่งกับคนเฮ็ด เขาบ่รู้ดีคือคนเฮ็ดดอกครับเขาบ่รู้ดีเท่าคนเฮ็ดเนาะ ว่าเขาเป็นคนเฮ็ดเองเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเฮ็ดคลิปแบบใดนะครับ บ่มีการเมคคลิป บ่มีการ อ่า เอาคลิปเก่ามาวนแน่นอนครับคลิปผม คลิปดาดๆเรียวๆเฮ็ดมื้อนั้นลงมื้อนั้นครับ <laughs> เฮ็ดมื้อนั้นลงมื้อนั้น นะครับเนาะ คลิปผม บ่ได้แม่นว่าเอาคลิปมาเมคหรือว่า เอาคลิปเก่ามาลั่นมาหมุนบ่มีครับบ่มีแน่นอน นะครับเนาะ แต่ว่าคนเบิ่งเขาก็ แล้วแต่มันก็แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักนะครับเนาะ คนมัก เขาก็ เขาเบิ่งเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับเนาะบ่ได้เบิ่งแบบ ซีเรียส บ่ได้เบิ่งแบบซีเรียส เมคบ่เมคคนเขาหาอยู่หากินเขาเบิ่งออกครับพี่น้อง คลิปน่ะ คนเขาที่เขาอยู่หาอยู่หากินประจำเขาเบิ่งออกอยู่แล้วครับ แต่ว่าคลิปผมนี่ผมบอกเลยว่าบ่มีเมคแน่นอนครับเรียวๆไปหากินทางใดก็คันได้ก็ว่าได้คันบ่ได้ก็ว่าบ่ได้นะครับแต่ว่าส่วนหลายคันมันบ่ได้เนี่ยสิบ่เอาลงครับโดนๆสิเอาลงเทื่อนะครับเพราะว่าหยังเกรงใจครับเกรงใจพี่น้องเนาะเนาะ เอาคลิปที่มันหากินบ่มันไปลงดูนะครับ นั่นแหละมันก็ ยังว่าล่ะเกรงใจคนมาเบิ่งนะครับเนาะ <laughs> บ่รู้ว่าเขามาเบิ่งหยัง <laughs> บ่รู้ว่าพี่น้องสิมาเบิ่งหยังเนาะ เลยมานั่งสานแหนะครับ อันนี้ ผมทิ่มแขเด้อครับนี่สานแหอันนี้ผมสานลงมา ทิ่มแขมาแล้วครับทิ่มแขก็หมายถึงว่าเว้นไอ้บ่เอาแขแล้วนะครับเนาะ แขก็คือตา ตา อ่า ตาเพิ่มนะครับนี่แบบนี้ครับตาแขนี่นี่นี่แบบนี้นะครับเนาะเห็นบ่นี่ นี่ครับตาแขมัน นี่เนาะ นี่ก็คือตาแขนี่ครับที่มือผมสีอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมถิ่มมาแล้วครับถิ่มมาได้หาหกตาแล้วเนาะ มันก็มีวิธีสานอยู่ดอกครับสานตั้งแต่เริ่มต้น ผมก็ลงไว้อยู่เนาะครับเนาะคลิปเนาะ ผมก็เอาคลิป สานแหมาลงยามบ่มีคลิปลง <laughs> เพราะอะไร ไอ้เศร้าคิดฮอดคิดถึงพี่ถึงน้องนะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็มานั่งเว้าสู่ฟังซื่อสานแหไปนำเว้าสู่ฟังไปนำว่า ที่บ่เห็นออกไปหาอยู่หากินบ่แม่นว่าบ่ได้ออกไปหาอยู่หากินนะครับไป ไปตลอดแต่มันบ่ได้นะครับมีช่วงนี้แหละสอง สามมื้อนะครับ วันที่หนึ่งผมกลับมาเฮ็ดงาน วันที่สองฝนตกนะครับมื้อนี้ก็ตกอีกแล้ว ถ้าฝนหยุด ก็ว่าสิออกไปหาเฮ็ดคลิปอยู่ดอกครับมื้อแลงนี่ นะครับเนาะ เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งก็เลยเอาคลิปนี้ไว้ก่อนถ้าเผื่อฝนมันบ่ตก <laughs> เอ้ยบ่แม่นนะ บอกผิดอีกแล้ว ถ้าเผื่อฝนมันบ่หยุดครับพี่น้องบ่แม่นว่าฝนบ่ตกฝนมันตกอยู่แล้วตอนนี้เนาะ มื้อนี้วันที่สามนะครับเด้อวันที่สามวันพุธที่สามเมษายนหกแปด บ่แม่นคลิปเก่าแน่นอน คลิปใหม่ๆเรียวๆดานๆนี่แหละเฮ็ดมื้อนี้ ลงมื้อนี้แหละ <laughs> ว่าเศร้าคิดฮอดคิดถึง พี่น้องนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นำนะครับเนาะ จังใดก็ นั่นแหละครับบ่มีหยังหลายดอกมานั่งเว้าแวะๆสู่พี่น้องฟังส่ำนี้แหละ ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนแหละครับที่เป็นกำลังใจผลักดันกันมาตลอดนะครับเนาะ หลายๆผู้หลายๆคนนะครับเนาะ ผลักดันกันมาตลอด คอยเป็นกำลังใจให้กันมานะครับเนาะ ว่าสิ ผ่านแต่ละจุดแต่ละอย่างคนเฮ็ดช่องก็สิรู้ดีอยู่นะครับ มันก็ลำบากพอสมควรนั่นแหละ แต่ว่า ผมเฮ็ดแล้วผมมีความสุข <laughs> มันเป็นความสุขนะครับเฮ็ดคลิปเฮ็ดเอาคอนเทนต์ที่เราถนัด มันสิเป็นความสุขไปมันสิบ่ได้ซีเรียสหยังนะครับเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ ของเรานะครับบ่ต้องฟ้าวต้องฟั่งนำไผประมาณนั้นล่ะคันคนบ่บ่ได้เฮ็ดช่องแต่ว่าเขามาให้กำลังใจมาให้กำลังใจก็ขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณเขามาเบิ่งเขามา ติดตามรับชมก็ขอบคุณหลายๆครับ บ่มีหยัง บ่มี คำเว้าคำจาอิหยังที่ ดีไปกว่าคำว่าขอบคุณนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ประมาณนั้นนะครับเนาะ สินั่งสานแหจั่งซี้แหละเนื่องจากฝนมันตก เฮ็ดหยังบ่ได้ก็ได้ส่ำที่เห็นนี่แหละครับ อย่างน้อยๆก็ยังมียังมีแนวเฮ็ดอยู่เนาะ <laughs> บ่ได้ว่าง <laughs> บ่ได้ว่างครับ อาจสิบ่มีหยังเว้ากันหลายนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามรับชมแหละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ ให้ส่ำนี้แหละ ให้สิมาบอกตั้งใจมาบอกว่าฝนมันตกซื่อๆเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปส่ำนั้นแหละครับความตั้งใจ <laughs> ความตั้งใจก็เลยมานั่งสานแหนี่แหละ <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปนี่หมายถึงว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปหาอยู่หากินนะครับเด้อ บ่ได้เฮ็ดคลิปหาอยู่หากิน แต่ว่าส่วนหลายผมก็บ่ลงคลิปมั่วอยู่แล้วครับ คอนเทนต์ ผมก็หาอยู่หากินอย่างเดียวหว่านแหใส่เบ็ดแหน่หานั่นหานี่แหน่นะครับเนาะ หาอยู่หากินตามประสา ชีวิตวิถีคนบ้านๆนะครับเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะบ่บ่ยาวดอกเดี๋ยวมันสิยาวไปโพด ก็ขอบคุณแหละครับขอบคุณสุภูทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ จังใดก็ คอยเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับผม คอยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสิออกไปหาอยู่หากินทางใดก็คอยติดตามกันนะครับเนาะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ